สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง สิบห้าถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ฝากสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายราศีที่มีผลต่อชาวกรกฎลัคนากรกฎกันก่อนโดยจะมีดาวเกตุสุริยะดาวอังคารดาวศุกร์แล้วก็ดาวพฤหัสบดีโคจรนะครับย้ายราศีเดี๋ยวเรามาดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวกรกฎแล้วก็ลัคนากรกฎนะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณเนี่ยได้โคจรค่อนข้างดีขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ ดาว ประจำตัวของคุณเนี่ยในช่วงหลังวันที่ สิบสี่ สิบห้า เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยนะครับดาวประจำตัวของคุณเนี่ยจะโคจรเป็นในทิศทางที่ดีนะครับหลังจากที่อาจจะตกในลักษณะของการเปลี่ยนแปลงมานานตอนนี้คุณจะค้นพบกับสิ่งที่คุณจะมุ่งหน้าไปสู่ความสำเร็จได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องของสิ่งที่คุณจะได้รับโอกาสนะครับสิ่งดีๆนะคิดอะไรก็มักจะมีโอกาสของการปรับและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ประสบความสำเร็จนะครับมากขึ้นหลังจากสิ่งที่คุณเคยผ่านมามันอาจจะดูทุกข์ใจยากลำบากมีปัญหามีการปรับการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการจบจากลาในช่วงอดีตที่ผ่านมานะครับเอาพูดง่ายๆ คือดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเคยตกในภพเรือนมรณะแต่ตอนนี้นะครับมันสิ้นสุดไปแล้วเพราะมันจะเปลี่ยนในช่วงสงกรานต์ สงกรานต์ก็คือสิ้นสุดวันที่สิบห้าพอดีเลยนั่นมันเข้าสู่คำพยากรณ์แรกแสดงว่าคำพยากรณ์ในครึ่งหลังของราศี กรกฎลัคนากรกฎในช่วงครึ่งหลังนั้นจะไปในทิศทางที่แบบ positive มากขึ้นนะครับเนาะดังนั้นก็พยายามทำให้เราคิดบวกหรือ positive thinking ให้มากขึ้นนะครับแล้วชาวกรกฎจะผ่านพ้นวิกฤตกับปัญหานะครับอะไรที่มันเป็นเรื่องของบางคนอาจจะตกในภาวะของความยากลำบากความรู้สึกการปรับการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในชีวิตหรือบางคนอาจจะมีการเจ็บป่วยในชีวิตของคุณเนี่ยมันจะสิ้นสุดไปละมันกำลังจะมีอนาคตมันจะมีการ transform ในทิศทางที่ดีขึ้นแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่ายินดีกับชาวกรกฎนะครับที่จะมีโอกาสดีๆเข้ามากับตัวคุณแล้วเนาะ ทีนี้เราไปตามกันต่อในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับ ด้านการเงินของคุณนะครับ คือราศีสิงห์ครองด้วยดาวอาทิตย์เลขหนึ่งได้โคจรนะครับ ไปเป็นตำแหน่งมหาอุดเลยนะ อยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆ คือตำแหน่งกลางฟ้าเลยนะ และร่วมกลุ่มกับดาวพฤหัสบดีที่เป็นราชาโชคในช่วงแรกอะนะครับ อาทิตย์พฤหัสเนี่ยเป็นดาวคู่มิตรอุปถัมภ์อยู่ในเรือนเกณฑ์ลัคนาบอกเลยว่าชาวกรกฎปังแบบปังปังปังเลยนะครับ ให้สามปังเลยนะ แปลว่าความสำเร็จของคุณนะ จะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีการเงินนี่จะอู้ฟู่มากๆ เพราะดาวอาทิตย์คือดาวการเงิน เป็นตำแหน่งมหาอุดร่วมกลุ่มกับดาวพฤหัสบดี เป็นตำแหน่งราชาโชคนะครับนะ โอ้โห แล้วเป็นดาวคู่มิตรด้วยอ่ะ คือแบบได้สุดๆอ่ะ สุดสุดสุดเลยนะครับ เต็มที่เลยนะ คือแบบในรอบ หนึ่งปี ที่ดาวอาทิตย์นั้นโคจรอยู่ตรงนี้นะครับ แต่มันจะเป็นในรอบประมาณ สิบสอง ปีที่อยู่กับดาวพฤหัสบดีแบบนี้ โอ้โห ชาวกรกฎดีแบบเบิ้ลทวีคูณนะครับ สองเด้งไปเลยนะครับ แล้วดาวพฤหัสบดีก็จะย้ายมาที่ภพเรือนลาภะอีกต่างหาก โอ้ บอกไปเลยนะครับว่าชาวกรกฎกำลังจะเปลี่ยนแปลงเป็นราศีที่โชคดีเยอะๆๆเลยนะครับนะ ปัญหาสิ่งต่างๆจะค่อยๆหมดไปคลี่คลายไปแล้วก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามากับชีวิตของคุณมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ถือว่าชาวกรกฎนั้นมีการเปลี่ยนแปลง transform ไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเรื่องคู่อาจจะยังคงต้องทำใจแล้วก็ค่อยๆปรับและประคองไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปถึงเรื่องคู่สุดท้ายนะครับ ติดตามท้ายคลิปด้วยนะ ทีนี้เรามาดูกันต่อการเงินจะได้เป็นกอบเป็นกำมีคนช่วยเหลือคนคอยสนับสนุนคนคอยส่งเสริมมากๆเลย บางคนอาจจะมีการอัพฐานเงินเดือนนะครับนะ บางคนได้เงินอยู่ สามหมื่น ก็จะอัพเป็น สามหมื่นห้าพัน สี่ สามหมื่น ใช้ สามหมื่น สามหมื่นห้าพัน สี่หมื่น แบบเนี้ยขึ้นไปเรื่อยๆ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆเลยนะสำหรับชาวกรกฎนะครับ มีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งแล้ว มีโอกาสเลื่อนในเรื่องของฐานเงินเดือน ปรับฐานเงินเดือนที่ประสบความสำเร็จแบบก้าวทวีคูณ ไปแบบเต็มที่เลยนะ ไปแล้วไม่รอแล้วนะ เออ ชาวราศีกรกฎนะ ไปแบบดีมากนะครับ โอ้ ถือว่ายินดีแล้วก็ ยินดีมากๆเลยนะครับ ที่ชาวกรกฎจะได้ในทิศทางที่ดีจะได้ผ่อนคลาย ผ่อนคลายจากปัญหาความทุกข์ในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น แต่ก็ยังไม่ได้หมดทุกข์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็ดีขึ้นสัก อ่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อีกนิดนึงเนาะก็จะดีขึ้นมากกว่านี้ก็พยายามดูต่อไปนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการงานกันบ้าง อิทธิพลการงานนะครับสำหรับชาวกรกฎก็นี่แหละคือราศีเมษนี่แหละนะครับ แต่ดาวการงานเนี่ยเขาโคจรไปอยู่ในภพเรือนมรณะ แปลว่าการปรับการเปลี่ยนแปลงในช่วงแรกนะครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบสาม เมษายนเนี่ยการงานอาจจะยังไม่มั่นคง มีการเดินทางไกล มีการเปลี่ยนแปลง มีการปรับในเรื่องของบางคนอาจจะมีการ สิ้นสุดและเริ่มต้นใหม่ เพราะดาวอังคารกับดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวคู่ คู่ขัดแย้ง คือเราอาจจะมีประเด็นมีปัญหาให้ต้องปรับต้องเปลี่ยนแปลงก่อนถึงจะดีขึ้นนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งนะครับ เพราะดาวอังคารคือดาวการงานของคุณจะโคจรไปอยู่ในภพเรือนสุภะแปลว่าความสำเร็จ แต่มันจะมารุมมาตุ้มกันอยู่ ดังนั้นเนี่ยก็คือจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันยังเหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะยังคงต้องอึดอัดใจไปอีกสักเล็กน้อย แต่ก็ยังถือว่าดีขึ้นเยอะมากแล้วนะครับ ดังนั้นชาวกรกฎถือว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะ อย่างที่บอกว่ามีโอกาสจะมีลาภมีผลมี การเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง มีโอกาสที่จะโปรโมทในสายงานแล้ว ฐานเงินเดือนก็อัพขึ้นไปนะครับนะ การเปลี่ยนแปลงก็จะดีขึ้นนะ ทุกอย่างจะเป็นการ transform มันเป็นช่วงรอยต่อ ดังนั้นชาวกรกฎต้องเข้าใจก่อนว่า คุณกำลังจะเปลี่ยนผ่านจากสิ่งที่แย่ไปสู่สิ่งที่ดี มันอาจจะอยู่ในกึ่งกึ่งกลางกลางตรงนั้นอยู่ มันอาจจะเหมือนจะดี หรืออาจจะยังไม่ดี หรืออาจจะยังคิดตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันต้องใช้เวลานะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวดาวพฤหัสบดีย้ายไปในภพเรือนลาภะไปตำแหน่งสิงหเกณฑ์ ทีนี้แหละคุณจะแบบพุ่งไปสู่ความสำเร็จแบบก้าวทวีคูณเลยนะครับ ยินดีด้วยสำหรับชาวกรกฎลัคนากรกฎนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของความสัมพันธ์กันบ้าง ความสัมพันธ์ของคุณคือราศีมังกรนะครับ ของด้วยเรือนปัตตนิของคุณไปอยู่ในภพเรือนมรณะ อันนี้แหละคือสิ่งที่ยังคงต้อง ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าอะไรจะดีขึ้นนะครับ แต่คู่ครองคนรักยังลุ่มลุ่มดอนดอน โดยเฉพาะช่วงแรกอ่ะอึดอัดใจมากกับความคิดการกระทำของคู่ครองคนรักนะครับ บางคนนี่มีขั้นถึง การจบจากลาได้นะครับ อาทิตย์ อ่ะไม่ใช่ อังคารเสาร์เนี่ยมันมีโอกาสที่ชาวกรกฎอยู่ในเรือนมรณะอีกต่างหาก โอ้โห สุ่มเสี่ยงนะครับ ต่อการแบบจบเลิกลาได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะอยู่ใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณอาจจะไม่ได้เลิกนะ ถ้าคุณทะเลาะคุณเลิกแน่นอน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น แต่ถ้าเกิดคุณไม่ทะเลาะ มันอาจจะกดดัน อาจจะเหนื่อย มันอาจจะท้อใจบ้างนะ แต่ให้คุณกัดฟันสู้อีกสักนิดหนึ่ง เพราะดาวอังคารกำลังจะย้ายไปในช่วง ยี่สิบสาม เมษายน ใครกัดฟันได้ ใครสู้ได้ คุณไปต่อนะครับ คุณยังไปต่อได้ แต่มันก็ยังอึดอัดอยู่ต่อ แต่ว่ามันจะบรรเทาลงเยอะมากนะครับ แบบนี้เป็นต้นเนาะ บางคนก็บอกว่า โอ๊ย คุณบู มันจะหมดทุกข์หมดโศกกันได้สักทีเมื่อไหร่ ชีวิตคนเราไม่มีหรอกครับมันมีแต่ทุกข์มากทุกข์น้อยมันอยู่ที่ใจของเรา ผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่เป็นคนที่ค่อนข้างทุกข์เยอะนะครับไม่งั้นคงไม่มาเดินสายพยากรณ์หรอกเพราะเราทุกข์มากไงเราเลยต้องมาหาทางออกด้วยวิธีพวกนี้เราจะได้รู้ว่าโอเคเราจะต้องทำใจว่าเราอย่า ทุกข์กับสิ่งที่เกิดขึ้นมากจนเกินไป นะครับให้เราทำใจเนาะถ้าถ้ามันทุกข์ก็ให้เรารู้ว่าโอเคดวงเราเป็นแบบนี้เราจะได้ระมัดระวังเราจะได้แบบรู้นะครับว่าจังหวะไหนเราควรที่จะต้องทำจังหวะไหนเราควรจะต้องหยุดจังหวะไหนเราควรจะต้อง ไปต่อแบบนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นอย่าเพิ่งคาดหวังกับความสัมพันธ์กับช่วงนี้สักเท่าไหร่นะครับเนาะแต่ก็มีดาวพฤหัสบดียังโคจรนะครับไปอยู่ในภพเรือนลาภะเนี่ยกำลังจะมีโอกาสดีๆเข้ามากับชีวิตของชาวกรกฎมากขึ้นนะครับก็โอเคอย่างน้อยก็มีอะไรดีๆเข้ามาให้กับตัวคุณได้หลังจากที่คุณนั้นอึดอัดใจมานานก็น่าจะมีหนทางของการเปลี่ยนแปลงและคลี่คลายสถานการณ์บรรเทาลงได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับมันอยู่ที่การตัดสินใจของตัวคุณด้วยในการปรับและเปลี่ยนแปลงการมองโลกในแง่ดีหรือร้ายมันมีผลกับตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับฝากไว้ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ